ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเจอกับ Lego Ninjago ซึ่งในกล่องนี้นะครับก็จะเป็น Sky Shark นะซึ่ง Sky Shark เองก็จะเป็น เรื่องราวที่ ฝ่ายตัวโกงนะครับ จะมาต่อสู้กับรอยพระเอกของเราในงานนี้ ซึ่งตอนนี้นะ ผมว่าไม่แฟร์กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต่อไปเราจะรู้เลยว่าเนี่ยตัวพระเอกนะครับ รอยของเราเนี่ยมีอาวุธน้อยมากนะครับ แถมยังมี ตัวเครื่องมือที่ใช้บินได้อันเล็กๆมาให้1อัน แต่สำหรับตัวโกงนี่ได้มาเต็มๆนะครับ ที่เราจะต่อกันต่อไปนี้นะครับ ก็คือ Sky Shark อันนี้เรามาดูการต่อ นี่ครับ เครื่องมือที่ผมบอก ที่ รอยเขาใช้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเล็กๆที่ไว้บินได้แค่นั้นเอง บินมาต่อสู้จ้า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  และอันนี้นะครับที่เรากำลังจะต่อกันไปนะครับ เป็น Sky Shark ซึ่งเป็นยานที่มีอาวุธเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่ ซื้อชุดนี้ไปนะครับ จุใจแน่นอนมีอาวุธมากมายหลายอย่างที่ต่อสู้ มองไม่เห็นทางออกเลยว่าพระเอกจะชนะได้ยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าตัวร้ายของเราจัดเต็มมาเลยทีเดียว เรามาดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการต่อก็ อันนี้นะครับถือว่าเป็นการต่อที่ค่อนข้างงงสับสนเหมือนกันนะครับ หน้ากล่องเขียนไว้ 7-14 นะครับ เมื่อผมมาลงมือต่อเองชักจะงงๆว่าตัวเองเนี่ยอายุไม่ถึง 7 ขวบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต่อไปก็มีหลายชิ้นส่วนนะที่ค่อนข้างดูซับซ้อนนะครับ ซึ่งตัวยานอันนี้เองก็จะมีกลไกที่จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะมีลูกเล่นได้หลายแบบมากมายนะครับ อันนี้ มาดูกันนะครับถึงส่วนต่อด้านนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่ ไว้สำหรับดึงสลักนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลไกนะที่ไว้ดึงสลักแล้วก็จะมีการทิ้งระเบิดเกิดขึ้นมานะได้นะครับ ในติดอาวุธลองดูครับ ปืนฝั่งหนึ่งของมันมี3กระบอก อีกฝั่งหนึ่งมีอีก3กระบอก แค่ปืนสั้นๆที่ไว้ยิง6กระบอก โอ้ยอย่างนี้ลอยจะไปหลบกันยังไงไหวนะครับ เจอเข้าไปแบบนี้นี่มีเจ็บหนักแน่นอน และอันนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ นี่ด้านหัวเรือเมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะครับ ก็จะเป็น มีดนะครับที่สามารถที่จะใช้ ต่อสู้ได้อีกอันนึงนะครับ โดยสามารถเปิดออกแล้วก็เปิดเข้าได้นะครับ เป็นการป้องกันศัตรูได้อีกหนึ่งทาง โอ้ย เห็นอย่างนี้ไปก็ลำบากแล้ว อันนี้ก็คือ นี่มีชิ้นส่วนของถ้อยเสียนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆชิ้นส่วนนะครับ ออกแบบมาดีมากนะครับ ตรงนี้ทำให้ เราได้ มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ อันนี้เป็นด้านปีกด้านหลังนะครับ ดูปีกนะครับ เห็นไหมมีอาวุธตั้ง2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือสมอเนี่ยมีสมอเป็นอาวุธด้วยนะครับ แล้วอย่างที่2ยังติดมีดเข้าไปอีก โอ้ งานนี้เจ็บหนักแน่ อ้าว นี่มีปลาอีก โอ้โห เจอเข้าไปอย่างนี้นะครับ พระเอกสู้ยังไง อาวุธแค่ปีกหลังนี่มีด้วยกันถึง3อย่างแล้วแบบนี้นะครับ โอ้โห บอกตรงๆเลยอย่างนี้เจ็บหนักแน่ๆเลยครับพระเอก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยถือว่าโหดมากเลย บ่งบอกถึงการเป็นตัวโกงอย่างแท้จริงนะครับ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหลังนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะเรามาต่อกันที่กลไกตรงนี้นะครับ เป็นในเรื่องของการที่จะนี่เลื่อนได้เพื่อที่จะเปิดทิ้งระเบิดได้ ซึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ของ Sky Shark เลยทีเดียว เพราะว่าทำอะไร ได้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยออกแบบได้ดีมากเลย เอาไอ้กรอบพระเครื่องเห็นไหมครับ กรอบพระเครื่องมาต่อกับหีบสมบัตินะครับนี่ แล้วก็ใส่โซ่เข้าไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการออกแบบที่ดี ติดปืนอีก โอ้โห ตายกันพอดีครับ ลอยครับ เจอปืนอีกครับ นี่นะครับ พอติดเข้าไปอย่างนี้ โอ้โห นี่ เราใส่โซ่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาปีกอีกข้างหนึ่งนี่อาวุธมาอีก3ชนิดเหมือนเดิมนะครับ สมอ มีดแล้วก็ปลาระเบิดนะครับอันนี้ก็มาอีกด้านหนึ่งที่เราติด กันเข้าไปนะครับ ก็คือติดหีบติดปืน แล้วในหีบเราก็จะฝังระเบิดเข้าไปนะครับนี่เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกระบวนการทำงานของการทิ้งระเบิดกัน นะครับ ถือว่าง่ายมากๆเลยอ๋อ นี่เป็นไงล่ะ เปิดแล้วก็ทิ้งระเบิดตุ้มๆแถมมีปืนอีกนะครับ อันนี้ก็มาต่อชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ เพื่อให้การทิ้งระเบิดง่ายมากขึ้นนะครับ โดยส่วนนี้เราจะทำการติดประกอบลงไปเพื่อให้ยานเสร็จสมบูรณ์นี่ท่อไอเสียออกแบบดีมากครับ เอาถังมาทำท่อไอเสีย โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่เรามาดูกันอันนี้นะครับที่บอกว่าโหดนะครับ เอาโครงกระดูกมาใส่ระเบิดเข้าไป โอ้โห เสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้คือเลโก้นินจาโก Sky Shark